เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ในรอบค่ำวันนี้ครับเรามาอัปเดตตลาดนักเตะวันสุดท้ายรอบหน้าหนาวของทีมกันก่อนซึ่งใน deadline รอบนี้ทางแมนยูไนเต็ดนะครับได้จัดการปล่อย 2 ดาวรุ่งอย่างฟากุนโดเปเยสตรีและก็อิซัคแฮนเซนแอรอนออกจากทีมครับซึ่งในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็มีการประกาศทางการไปแล้วโดยในรายของฟากุนโดเปเยสตรีนะครับเป็นการย้ายทีมแบบยืมตัวไปยังสโมสรกรานาดาในสเปนจนจบซีซั่นนี้ครับโดยที่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดพ่วงไปในสัญญาครั้งนี้ด้วยส่วนในรายของอิซัคแฮนเซนแอรอนนะครับย้ายไปอยู่กับเวเดอร์เบรเมนในเยอรมนีโดยเป็นการปล่อยย้ายทีมแบบถาวรเลยครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมยอมรับว่าเสียดายดาวรุ่งรายนี้จริงๆนะครับที่ไม่มีที่ว่างให้แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่เลยเพราะดันไปทับตำแหน่งกับกัปตันของทีมอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยแหละทำให้ทางออกคงเป็นไปได้แค่การย้ายทีมเท่านั้นครับนอกจากนี้นักเตะก็เหลือสัญญาแค่ 6 เดือนและไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรด้วยเพราะไม่ต้องการจะถูกปล่อยยืมตัวแถมสโมสรอย่างเวเดอร์เบรเมนนะครับก็ดูจะแฮปปี้อย่างมากด้วยกับการที่ตัวดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมทั้งนี้ในตัวสัญญานะตอนนี้ยังไม่ได้มีการระบุนะครับว่าย้ายไปราคาเท่าไหร่และก็ออปชั่นอื่นๆนั้นก็ยังไม่ได้มีการเผยออกมาอย่างเป็นทางการครับว่ามีอะไรบ้าง เรามากันที่ประเด็นดราม่าของเมสันกรีนวูดกันบ้างนะครับในเกมลาลิก้าเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเกมนัดดังกล่าวสโมสรเรอัลมาดริดนะครับบุกมาชนะเกตาเฟ่ 2-0 แต่ว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับเมื่อจูดเบลลิงแฮมกองกลางตัวเก่งของทัพราชันชุดขาวมาพูดใส่เมสันกรีนวูดนะครับคล้ายกับคำว่า rapist หรือแปลเป็นไทยว่าไอ้พวกข่มขืนในตอนนี้ครับทางสโมสรเกตาเฟ่ก็กำลังยื่นเรื่องให้กับทางลาลิก้าสเปนนั้นให้มีการตรวจสอบซึ่งงานนี้ก็ต้องรอดูผลการสอบสวนว่าคำพูดของจูดเบลลิงแฮมนั้นพูดว่าอะไรกันแน่ครับแต่ทั้งนี้ก็มีความเห็นจากแฟนบอลออกมาค่อนข้างเยอะบางก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่น่าจะพูดแบบนี้หรอกบางก็บอกว่ารอผลการสอบสวนก่อนบางคนก็บอกว่าบูลลี่กันเฉยแต่ทั้งนี้ครับยังไงก็รอติดตามกันต่อกับประเด็นนี้กันเนาะเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์หลังเกมบุกปราบวูฟแฮมตันเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับมากันที่บทสัมภาษณ์ของคอบบี้ไมนูฮีโร่ในเกมหลังซัดประตูชัยสุดเยือกเย็นช่วงทดเจ็บพาทีมคว้า 3 แต้มซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ได้ออกมายอมรับว่ามันราวกับฝันอยู่กับการซัดประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกแถมก็ยังเป็นประตูชัยพาทีมคว้าชัยชนะด้วยนอกจากนี้เขาก็ยอมรับว่าการได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดนั้นคือเรื่องที่วิเศษสุดๆเลยครับโดยคอบบี้ไมนูได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ว่าความรู้สึกของผมมันยังคงอยู่เลยนะบอกตามตรงเลยก็คือยังคงรู้สึกว่ามันยังอยู่ในฝันเลยล่ะสนามแห่งนี้เป็นสังเวียนที่ยากมากพวกเขามีฟอร์มที่ดีในบ้านดังนั้นเราจำเป็นต้องคว้าชัยชนะให้ได้แน่นอนว่าการได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากและการได้ลงเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรในวัยเด็กของผมนะก็ถือเป็นเรื่องที่วิเศษอย่างมากด้วยตอนนี้ผมแค่พยายามที่จะลงสนามอย่างต่อเนื่องเท่านั้นคว้าชัยชนะให้ได้มากขึ้นและก็จะรักษาโมเมนตัมของตัวเองเอาไว้ให้ได้อย่างต่อเนื่องยังอยู่กับคอบบี้ไมนูนะครับแต่มากันที่คำยกยอจากกัปตันทีมและก็รุ่นพี่ในทีมอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสกันบ้างซึ่งเขาก็ได้กล่าวชมเจ้าหนูคอบบี้ไมนูครับว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และก็จะกลายเป็นกำลังหลักให้กับทีมในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ถึงเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเอาไว้ว่า เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมาก และผมก็เคยเห็นเขาเล่นให้กับทีม U18 มาแล้ว น่าจะราวๆ 2-3 ปีก่อนนะผมบอกกับเพื่อนที่อยู่ในแมนเชสเตอร์ว่าอยากจะไปดูเกมระดับเยาวชนของแมนยูไนเต็ดสักครั้ง และตอนนั้นเองที่ผมได้ยินชื่อของคอบบี้ไมนูด้วยความไม่รู้จักเขามาก่อนว่าเขาจะมีพรสวรรค์และก็ก้าวขึ้นมาได้มากมายขนาดนี้แต่กับช่วงเวลานี้แล้วเราก็ต้องยอมรับแล้วว่าเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่มากมายจริงๆ และเขาจะเป็นอนาคตให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนยังไม่หมดนะครับมาต่อที่รัสมุสฮอยลุนกองหน้าของทีมกันบ้างโดยทางฮอยลุนนะที่ออกมาซูฮกคอบบี้ไมนูเช่นกันครับว่ามีพรสวรรค์ที่สูงมากๆแถมก็ยังมีความนิ่งสุดๆทั้งที่เพิ่งจะอายุแค่18 ปีเท่านั้นซึ่งเขาก็คิดว่านะครับเขาน่ะเด็กในทีมแล้วแต่ทว่าไมนูเด็กกว่าเขาซะอีกแต่ก็กำลังยกระดับขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยรัสมุสฮอยลุนได้ให้สัมภาษณ์ถึงคอบบี้ไมนูว่า ผมไม่ได้มีโอกาสดูเขามากนักในช่วง pre-season แต่ทุกคนต่างก็บอกว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆ เขามีร่างกายที่ดีและก็มีความเป็นผู้ใหญ่แล้ว ในสนามเขาดูนิ่งมากและก็ไม่ตื่นตระหนกต่ออะไรเลย ส่วนนอกสนามเขาก็เป็นคนนิสัยดี และมีความเป็นกันเองอย่างมากด้วย คุณจะเห็นเลยว่าเขานิ่งมากๆนะ เขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม และที่จริงแล้วผมคิดว่าตัวเองอายุน้อยแล้วนะ แต่ทว่าเขากำลังยกระดับของตัวเองขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ทั้งที่เขามีอายุแค่ 18 ปีเท่านั้น จากนั้นครับรัสมุสฮอยลุนก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงประเด็นจากเกมนัดก่อนที่เขาไปโวยใส่อเลฮันโดกานาโชหลายครั้งที่ไม่ยอมส่งบอลในจังหวะได้ลุ้นประตูให้เขาบ้างเลย และในเกมนี้ครับเขาก็ได้บอลจังหวะสำคัญหลายครั้งผิดจากเกมนัดก่อนเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเรื่องพวกนี้นะคุยกันเรียบร้อยแล้ว และก็ยังบอกอีกนะครับว่าจริงๆที่เขาตะโกนใส่เพื่อนร่วมทีมนั้นเป็นเรื่องปกติครับเพราะได้ตั้งกฎกันไว้แล้วครับว่าหากมีใครสักคนหนึ่งเล่นขัดใจก็สามารถตะโกนใส่หรือว่าโวยใส่กันได้เลยเดี๋ยวรัสมุสฮอยลุนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงประเด็นนี้ว่าเรื่องพวกนี้เราคุยกันจบไปแล้วภายในทีม ซึ่งผมก็ได้บอกทุกคนไปเลยว่าถ้าพวกเขาผ่านบอลให้กับผม แต่ผมไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะทุกคนสามารถตะคอกหรือว่าตะโกนใส่ผมได้เลย แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าผมอยู่ในจุดที่นัดหมายเอาไว้แล้ว แต่พวกเขาไม่ได้ผ่านบอลมาให้ผม ผมก็สามารถตะคอกใส่พวกเขากลับไปได้เช่นกัน ในตอนนี้เราเริ่มสร้างเคมีที่ดีระหว่างกันได้แล้วคุณจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมมาคัสแรดฟอร์ดและก็อเลฮันโดกานาโชมันกำลังออกมาอย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ เรามาต่อกันที่ประเด็นจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับหลังเกมเอาชนะวูฟแฮมตันเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับกับความรู้สึกหลังจบเกมที่เต็มไปด้วยหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกเลยครับซึ่งเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าผมมีความรู้สึกที่ผสมผสานกันไปมากมายเลยนะในเกมนี้ในด้านหนึ่งผมพอใจมากๆซึ่งแน่นอนว่ามันคือชัยชนะที่สำคัญของเราและผมก็คิดว่าแฟนบอลที่ไม่ได้เชียร์ทีมไหนซึ่งได้รับชมเกมนี้มันก็น่าจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันแต่ในฐานะกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเมื่อคุณเห็นว่าทีมของตัวเองเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เหนือกว่าคู่แข่งตลอด1ชั่วโมง คุณควรจะยิงประตูทิ้งห่าง 3-0 4-0 หรือว่า 5-0 ได้ด้วยซ้ำเมื่อผ่านไปครบชั่วโมงนะทว่าจากนั้นกลายเป็นว่าเราเสียประตู ซึ่งเราสามารถจัดการเรื่องนี้กันได้ดีกว่านี้นะ เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อีก กับเกมนี้คุณได้เห็นถึงสปิริตของทีมและความไม่ย่อท้อของเรา โดยเฉพาะกับคอบบี้ไมนูเป็นเรื่องที่พิเศษมากที่ได้เห็นแบบนั้น เรามี character ที่ใช่สปิริตในห้องแต่งตัวก็ถือว่าดีมากๆ เมื่อคุณสามารถแสดงสิ่งนี้ออกมาได้ ผมก็คิดว่าทุกคนในทีมเล่นดีมากจริงๆ และมาคัสแรชฟอร์ดก็เช่นเดียวกัน แต่เราก็ควรจะจัดการกับเกมได้ดีกว่านี้ เราต้องทุบความผิดพลาดพวกนี้ทิ้งไปให้หมด ปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วในเกมนัดต่อไป ประเด็นต่อมาครับพูดถึงฟอร์มการเล่นของมาคัสแรชฟอร์ดบ้าง โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาก็คือต้องยิงประตูให้ได้ แต่มันก็เป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมของทีมเราด้วยนะ นักเตะหลายคนมีส่วนร่วมกับจังหวะนี้ถ่ายบอลจากฝั่งมาอีกฝั่ง ก่อนที่จะจบประตูได้อย่างสวยงาม ผมคิดว่าคุณได้เห็นความสม่ำเสมอของเขามากขึ้นแล้วตั้งแต่เกมก่อนหน้านะเขาทำประตูได้มา 3 เกมติดแล้วนะ และก็มีแอสซิสต์อีก และผมคิดว่าตลอดช่วง 3-4 เกมลีกหลังมานี้เขานำอิทธิพลต่อทีมของเราอย่างมากด้วย มาปิดท้ายก็ได้พูดถึงฮีโร่ในเกมนี้อย่างคอบบี้ไมนูบ้างนะครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า ลูกยิงของคอบบี้ไมนูนี่คือประตูที่สุดยอดมากๆ เขากำลังพัฒนาได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะ เขามีความสามารถที่จะเป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่ เขาเล่นเกมรับได้ เล่นเกมรุกก็ได้ และก็ยังมีสภาพร่างกายที่สามารถทำได้ดีทั้งสองอย่างด้วย เขาครบเครื่องมากจริงๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม